ในวัยเด็กไม่มีวี่แววว่าจะเล่นฟุตบอลได้เก่งอย่างต่อเนื่อง เป็นเด็กที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างมาก แถมในช่วงนั้นกระดูกขาของเขาโก่งมากกว่าคนปกติทั่วไป ได้รับการจับตามองจากแมวมอง แต่ไม่มีทีมไหนติดต่อมาเพียงเพราะว่าขาของเขาอาจจะเป็นปัญหา รวมทั้งเจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลที่มีความเร็วและสปีดมากเท่าไหร่ ย้ายมาบาเลนเซียได้ลงเล่นแค่สี่นัด ก่อนจะมูฟไปยังมาลาก้าและแจ้งเกิดได้สำเร็จ โดยสไตล์การเล่นที่เต็มไปด้วยเทคนิค หลังเจ้าตัวย้ายมาให้กับเรอัลมาดริดได้รับฉายาว่าพ่อมด โดยเซร์คิโอ รามอสและอิเกร์ คาซิยาสเป็นคนตั้งให้เขา อยู่กับเรอัลมาดริดยาวๆถึง เก้า ปี มีส่วนร่วมให้ทีมประสบความสำเร็จนับไม่ถ้วน หลังจากออกจากเรอัลมาดริดมาเซบีย่าและเริ่มมีปัญหาเล็กน้อยกับทีม โดยเฉพาะกับมอนซี่ผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่าที่เริ่มปฏิบัติกับเขาอย่างแย่ลง จนทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยต้องเข้ามาแยกทั้งคู่ออกจากกัน กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น ในตอนนั้นหลายคนคิดว่าอาชีพของเขาคงจะจบลงแล้ว ก่อนจะย้ายมาเล่นให้กับเรอัลเบติสและกลายเป็นตัวหลักของทีม กลายเป็นที่รักของแฟนบอลและกลายเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีม กลายเป็นเดอะแบกในเกมรุกของเรอัลเบติส กลับมามีชื่อติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่อีกครั้งในวัย สามสิบสาม ปี พร้อมสถิติ สามสิบสาม นัด สิบสอง ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ ในช่วงเวลาหนึ่งเขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการ เพราะถูกยกเลิกสัญญา เพราะผู้อำนวยการกีฬาไม่ได้อยากจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่แรก เขากลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดอย่างยาวนานถึง เจ็ด เดือน จนกระทั่งเรอัลเบติสเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม จากการไม่มีใครต้องการเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดสำคัญของเรอัลเบติส และเป็นหนึ่งในคนฟอร์มยอดเยี่ยมที่สุดในลาลิก้าซีซั่นนี้ ในตอนนี้เขาถูกเรียกติดทีมชาติสเปนอีกครั้ง และมันเป็นการติดทีมชาติสเปนครั้งแรกในรอบ หก ปี จากการเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการในตอนนั้น สู่การติดทีมชาติสเปนเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี พ่อมดน้อยของใครหลายๆคนกลับมาแล้ว และนี่คือเรื่องราวสั้นๆของชายที่ชื่อ Isco เพลย์เมคเกอร์เดอะแบกของเรอัลเบติส ฟุตบอลเพลเยอร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ